จงภูมิใจเธอที่เกิดเป็นไทย ไม่เป็นทาสใคร และมีน้ำใจล้น ปริ่ม ทั่วโลกเราขานขนานนามให้ว่าสยามเมืองยิ้ม เราควรกระยิมถึงความดีงาม คนยืนใจซื่อได้ชื่อว่าไทย ร้อนมาจากไหน ชาติไทยไม่เคยห่วงห้าม ข้ามเขตข้ามของที่น้ำคุณ มาพึ่งใบบุญเมืองสยามเรายิ้มรับตามที่ท่านต้องการ เรื่องชื่อลือนามสยามมีแต่น้ำใจ ขอเตือนท่านผู้อาศัยอย่าทำอะไรให้ไทยร้าวรานคนไทยใจซื่อ เขาถือแต่โบราณการแค่เพียงข้าวสุกหนึ่งจานใครลืมของท่าน นั้นเนรคุณ คนไทยรักชาติและศาสนา เทิดองค์เจ้าฟ้าผู้ทรงเปี่ยมเนื้อนาบุญ ถ้าท่านเคารพสิทธิ์ของไทยท่านอยู่ต่อได้อีกนานคุณ สยามใจบุญ ยังยิ้ม เสมอ คนไทยรักชาติและศาสนา เทิดองค์เจ้าฟ้าผู้ทรงเปี่ยมเนื้อนาบุญ ถ้าท่านเคารพสิทธิ์ของไทยท่านอยู่ต่อได้อีกนานคุณ สยามใจบุญ ยังยิ้ม เสมอ ขอบคุณค่ะ กราบนมัสการพระคุณเจ้า เรียนท่านคณะกรรมการ และสวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ ดิฉันนางสาวสมฤทัยยามสุภาพ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 จากโรงเรียนเนินพิทยาคมค่ะ พวกเรานะคะก็ได้มาจากโรงเรียนเนินพิทยาคม และเพลงที่ได้ขับร้องไปเมื่อสักครู่นี้ก็คือบทเพลงสยามเมืองยิ้ม ต้นฉบับขับร้องโดย พุ่มพวงดวงจันทร์และวันนี้นางสาวยุดีเยี่ยมอ่องได้มาขับร้องบทเพลงนี้ค่ะ ค่ะ บทเพลงชื่อว่าสยามเมืองยิ้ม คนไทยนะคะ ทั่วโลกได้กล่าวขานขนานนามให้ว่าสยามเมืองยิ้ม พวกเรานะคะ ยินดีต้อนรับคนต่างชาติที่มาเที่ยวในประเทศไทย เราพร้อมจะต้อนรับด้วยรอยยิ้มที่ดีงามและมาจากใจไม่ได้เสแสร้งค่ะ แต่ปัจจุบันนะคะ คนไทยเรามีแค่ 50% เท่านั้นที่จะต้อนรับด้วยความเต็มใจ และ ภูมิใจนะคะ อีก 50% นั้น ก็ดูอย่างพระอาจารย์ท่านพูดสิคะ เราแบ่งขนาดเราจะใส่เสื้อ เรายังต้องคิดเลยว่าเราจะใส่เสื้อสีเหลืองหรือสีแดงดี อดีตนะคะ เรารบกันเพื่อให้ไทยอยู่เป็นไทย แต่ปัจจุบัน เราแข่งแย่งกันเพื่อให้อำนาจมาเป็นของเราค่ะ และสุดท้ายนี้นะคะ อยากจะฝากทุกท่านไว้ว่า ขอให้คนไทยรักกันไว้เถอะค่ะ คนไทย รักกันและยิ้มให้กันด้วยจิตใจที่ดีงามค่ะ ขอบคุณค่ะ
ก็ขอ